ธาตุลมคืออังคารกับราหู
ค่ะ อืม
อันนี้แรงทั้งคู่นะคะอังคารกับราหูเนี่ยตัวดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าอังคารกับราหูอยู่ในดวงใครเนี่ยหนูต้องระวังการขับรถนะ
อืม อา
เพราะอังคารมันคือรถแล้วราหูมันตัวลูกยุ มันแรง
อืม
จะขับรถเร็วมาก
อืม
นะคะแล้วก็จะแรงมากนะคะอย่าให้ราหูมาถึงเรื่องเครื่องยนต์เลยเจ้าพระคุณเอ้ย
จริงจริง อื
มันจะแรง
มค่ะ
นะคะอันนี้ต้องระวังนะคะอังคารราหูเนี่ยนะคะต้องระวังในเรื่องของความแรง
อืม อืม
รุนแรงทุกอย่าง
อืม
นะคะแล้วทีนี้พอธาตุลมธาตุดิน
ค่ะ
ธาตุดินคือจันทร์กับพฤหัส จันทร์อีกแล้วนะนางจันทร์มาอีกแล้วนะจันทร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นทั้งคู่ธาตุคือเป็นดาวธาตุดินเหมือนกันนะคะและเป็นทั้งคู่ศัตรูแต่คู่ศัตรูเบาๆตามนิทานชาติเวร
อืม อา
คือลูกกับพ่อโกรธกันไม่ลงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าไอ้ความที่เขาเป็นธาตุดินเขาจะหนักแน่น
ค่ะ อืม อืม
จันทร์พฤหัสเนาะถ้ามีดาวคู่นี้อยู่ในดวงใครก็ตามเนี่ยคนนี้จะเปลี่ยนใจค่อนข้างยาก
อืม
จันทร์เนี่ยมันโลเลนะ
อื
น้องแฉธรรมชาติของพระจันทร์เนี่ยมั่นเปลี่ยนเก่ง
ม ใช ค่ะ
นะคะมันไหวเก่งอ่ะมันอ่อนไหว
อืม
นะจันทร์เป็นอารมณ์แต่พอมีพฤหัสเข้าไปหน่วงเนี้ย
อืม
เขาจะหนักขึ้นมานิดนึงอันเนี้ยจะเปลี่ยนใจเขายากละ
อืม ค่ะ
นะจันทร์พฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุดินนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะหนักแน่นขึ้นเขาก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะอันนี้คือดาวคู่ธาตุ
อืม อืม